พี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้ดับอยู่ ตาเพิ่นก็พ่อใหญ่อ่อนเพิ่นก็ดับออกไปดับนอกรั้วเลาะห้วย ก็ก็ว่าแม่นกันไว้ในระดับหนึ่งแหละแต่ว่าไฟมันก็ยังแมบยังมาบหลายอยู่เลาะห้วยก็ได้แต่ว่าพุ่นดิ ทางวัดแล้วก็นั่นสุสานเรียบร้อย เข้าสุสานเบิดเรียบร้อยแล้วพี่น้องพุ่นทางวัดก็ โอ้ ยังยังหลายอยู่ ทางวัดก็ได้พุ่นนะ เฮ้ย ตาตาทานในไฟยังให้ฉันเนี่ย วันนี้ก็สิขึ้นไปลัดทางเฮือนพี่น้อง
ขึ้นไปนะเดี๋ยวสิไปเบิ่งซองน้ำเขาเลยนะ
สิสิขึ้นไปอัน
ไปบ้านเลยนะ
กันทางบ้านบานนี้เมื่อกี้นี่มากันทางสวน บานนี้มันขึ้นไปทางสุสานมันเข้าสุสานตาแย่งไฟให้ฉันนะห้วย
แม่เจ้าอันขึ้นไปได้บ่
ฮะ
เขาสิรับไปนี่เจ้าต่างไฟขึ้นเมื่อน้ำกันเขาสิงานไปเบิ่งน้ำเขา
อย่า พ่อใหญ่อ่อนเพิ่นก็กำลัง สิไปซอยเบิ่งทางสุสานเนาะ โอ้ตายป้ากะ เทิงอยากถ่ายคลิปพุ่นน่ะ เทิงบ่มีผู้ใดแย่งไฟให้ ฉันละตาจะไปห้อมไหนล่ะ เบิ่งแน่ล่ะมันแฮ่งมืด ตกหลุมตกร่อง นี่ล่ะชีวิตชาวสวนพี่น้อง ชีวิตที่อยู่ใกล้ ห้วยใกล้ป่าเวลาเขาจูดไฟมาก็ลำบากทุกปีเลย เนี่ยปีนี้ถือว่ากันบ่สำเร็จ เคยกันเทื่อนึงแล้วหัวเฮา เหมือนกับป้าลงคลิปให้เบิ่งเนาะ แต่ว่า คุณลุงก็มาตัดออกตลอดต้นไม้คือว่าล่ะเห็นบ่ กอหญ้ายังแห้ง ยืนต้นแห้งเต็มอยู่พี่น้องพุ่นน่ะ ถ้ามันเข้ามาสวนใดก็บ่ยั้งคือกันล่ะ แต่ละปีก็จะเป็นแบบนี้ เขาพยายามกันไว้แล้วแต่ว่าหญ้ามันก็เกิดขึ้นอีกปีนี้มันแปรปรวน แต่เก่าหน้าแล้งนี่คันเราตัดแล้วแล้วเรากันไฟแล้วมันก็จะแล้วอยู่นะ ก็แล้วไป มันก็จะบ่มีหญ้าเกิดขึ้นแห้งยืนเต็มนี่อีกแต่ว่านี่ฝนตกมา กับป้าก็ฉีด ฉีดป้าฉีดลัดแต่นำข้างรั้วให้มันเกิดแต่เลาะข้างรั้วหญ้าแต่ว่าในในหั้นฝนตกมันเกิดเอง เนี่ย ข้างในสวนนี่ฝนตกมามันเกิดเองที่ป้าฉีดให้หญ้าเกิดเขียวๆนี่ป้าฉีดตะเลาะข้างคันรั้วแบบนี้ เพื่อว่าสิมีหญ้าเขียวเกิดขึ้น สิได้กันไฟว่าซั่นบ่แม่น มันเกิดขึ้นหลายพู้นน่ะ เราตัดออกแล้วมันก็เกิดขึ้นทีหลังมันก็แห้งมา หญ้ามันก็เป็นแบบนี้ล่ะ ตาเพิ่นก็ไป ดับซอยกันเดี๋ยวนี้ไปฮอดสุสานแล้วพี่น้อง สุสานนี่เขาเรียบร้อยเบิดแล้ว ป้ากำลังสิย่างขึ้นเมือบ้านไปหาไปหาหมาสิโตนหมาฮ้องว่าซั่นเฮาก็ไปลัดกันทางบ้านนำ ไปลัดไปกันทางบ้านนำ ขอพระเจ้าพระบิดาอย่าให้มัน ลอยเข้ามาอีกเด้อคุณลุงอุตส่าห์เอาน้ำออกไปฉีดลัดข้าง พุ่นล่ะค่ะเพิ่นเอาไปฉีดลัดเลาะห้วยเลาะฟากห้วยไปพุ่น เพิ่นดับเลย พ่อใหญ่อ่อนเพิ่นออกไปดับเลยข้างคันหัว ฟากห้วยพุ่นเลย บาดนี้มันก็ ลามไปพุ่นติพี่น้องพู้น สิเข้าวัดอยู่แล้ว ได้แต่ซอยเจ้าของไผมัน อันนี้สุสานแล้วนี่ สุสานโบสถ์ใหม่เรียบร้อยเบิดแล้วค่ะพี่น้องนี่ ในสุสานนั่นก็รกคักคือกันหญ้าปีนี้บ่ได้ตัดเลย ปีนี้อาจารย์บ่ว่างจักเทื่อบ่มีเชิญเตือนพี่น้องมาตัดหญ้าสุสานเลย มันก็ รกมันก็สูงติบัดนี้ เดือนก็อยากหงายแต่ว่าขี้ฝ้าบัง เลยบ่เห็นหุ่ง พู้นน่ะ ไฟเต็มอยู่ พู้นพี่น้องลูกหลานบ้านใกล้เคียงเพิ่นก็มาซอยกันดับ ตาเพิ่นก็ไปดับซอยกันทั้งพุ่นแล้ว กันทางสวนทางสวนก็มิดแล้วพี่น้อง หวังว่ามันสิบ่ลุกแวบลุกวาบขึ้นมาอีกเด้ออุตส่าห์เอาสายยางออกไปฉีด ฮอดอยู่ห้วยฝั่งห้วยฮอดข้ามห้วยไปพุ่นเราขีดกันไว้ พ่อใหญ่อ่อน มานี่ป้าก็สิค่อยย่างขึ้นเมือ เทิง ถือโทรศัพท์เทิงถือไฟฉาย เทิงถือเสียมลากไปเพื่อจั่งใดจั่งหนึ่ง ฉุกเฉินมามันสิได้ป้องกันตัวเจ้าของ ก็เลยถือเสียมลงมานำ ไฟฉายลงมานำ โอ้ย มาฮอดนี่ก็อดหยุดถ่ายอีกบ่ได้พู้นน่ะ ลุกแรงคัก ใบไผ่นั่นแหล้วล่ะ เทิงใบไผ่แห้งใบไม้แห้งเนาะแนแนวสุสานก็มีต้นไม้นำแล้วก็ริมห้วยก็มีต้นไม้ ก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีแล้ว มื้อคืนวานนี่ มื้อคืนวานนี่ฝนตกมาหน่อยหนึ่ง คืนวานนี่ แต่มันบ่ตกแรงพี่น้องมันบ่ตกแรงพอพอดินสิเปียกพอหญ้าสิเปียกน่ะนะ มันก็เปียกหน่อยหนึ่งพอตาแดดออกมามันก็แห้งโลดนะมื้อนี้ก็แดดเบิดมื้อ แดดเบิดมื้อมันก็แห้งคือเก่าเพราะว่าฝนมันบ่ได้แรง ป้าสิ ถอยทัพกลับขึ้นไปทางบ้าน กลับขึ้นไปทางบ้านไป อยู่ทางบ้านนำเป็นเป็นเพื่อนของน้องหมา น้องหมาไหมทองกับสมัย แล้วก็ไปไปลุ้นแล้วก็ไปรอ รอท่ารัดท่ากันไฟซอยกันอยู่เทิงบ้าน อยู่แถวหน้าบ้านถ้ามันลามมาอีหลีก็ต้องซอยกัน เพราะว่าสายยางของป้านี่ ป้าก็เฮ็ดไว้รอบบ้านรดต้นไม้นำแล้วก็ ถ้าไฟมาก็ โอ้ยถ้าแม่นโซลาร์เซลล์มันก็ใช้ได้พร้อมกันหลายสายเนาะ แต่ว่าถ้าเป็น น้ำบาดาลไฟฟ้ามันก็ช่วยได้มันก็เปิดได้เทื่อละสายเดียวแต่ว่ามันก็ คุณลุงก็ล็อก วาล์วน้ำ แยกประปากับบาดาลออกจากกันอยู่ดอกก็สามารถใช้ประปาได้นำ ใช้น้ำบาดาลได้นำ มาหม้องนี้ เจอน้ำเด้อบัดนี้น้ำแฉะเพราะว่า คุณลุงปล่อยน้ำ ลงบ่อปลาแล้วมันก็ล้นลงมาแถวนี้ตลอด ปล่อยใส่สวนชุ่มฉ่ำแล้วว่า สวนสวนข้างเทิงนี่จะบ่มีปัญหาหลายพี่น้องเบิ่งหญ้าเขียว เพราะว่าคุณลุงปล่อยน้ำลงมา จะบ่มีปัญหาหลายแต่ว่าสวนข้างล่างนั่น บักม่วงหิมพานต์นั่นมีแต่หญ้าแห้ง เอ้า หลงทางไปจั่งใดล่ะบาดนี้ป้าเปียก มันรกหลาย ต้องออกซอยนี้ ออกฮ่อมนี้เพราะว่ามัน <laughs> มีแต่กองหญ้าเต็มอยู่กองเศษ ใบไม้กิ่งไม้ นี่ หาทางออกให้มันได้เด้อป้าเปียก ลางเทื่อเห็นคอนท่อนไม้ ถิ่มอยู่ป้าก็ระแวง ย้านแต่งอ <sighs> พ้นจากป่าหญ้าบุงหญ้ามาแล้ว หลุดออกมาแล้วแปลนแล้วพี่น้อง แปลนแล้ว อุ้ย กบเขียดก็เต้นตื่น นี่ ป้าก็ได้ลากเอาได้เสียมเพราะว่า <laughs> มือหนึ่งข้าถือไฟฉาย ถ่ายคลิปนำเพราะว่าอยาก เก็บไว้นี่ละแต่ละปี คุณลุงเอาใบไม้เอากิ่งไม้มากองไว้ก็หลายเด้คันเข้าสวนได้ก็ได้ บ่แม่นใช้เล่นเด้ สวนนี้ก็ คุณลุงพยายามเปิดน้ำสปริงเกอร์หลังบ้านนี่ ให้หญ้ามันเขียว ตัดแล้วเราก็เปิดสปริงเกอร์ให้หญ้าเขียวหญ้าเกิดบ่ให้แห้ง ตัดออกแล้วก็กวาดใส่เงาไม้ บัดนี้ก็ ปล่อยปั่นน้ำสปริงเกอร์ใส่โซลาร์เซลล์ใส่ให้มันเขียวบ่ให้ บ่ให้ไฟลามเข้ามาในสวนนี้ได้ เพราะว่าสวนนี้อยู่ติดกับบ้านพี่น้อง สวนหลังบ้านแปลงนี้นั่นคือ ติดอยู่ติดอยู่บ้านเลย ถ้ามันเข้ามาได้ก็โอ้ น่ากลัวอันตราย นี่คือกันป่านี่ มีแต่ใบไม้แห้งพยายามเก็บพยายามอัน ตัดให้ว่าตัดแล้วก็มากองไว้ หญ้าใบไม้ก็พยายามเก็บไปใส่ อ่าหม้องสิเฮ็ดปุ๋ยเฮ็ดหยังไว้ เราก็พยายามดักพยายามลัดกันทุกทางแต่ว่ากันยากที่สุดก็คือ นั่นล่ะสวนห้วยเมื่อกี้นี่ล่ะค่ะคันมันเข้าสวนเราได้ เอ้า คุณลุง อันนี้คือบ่ดับ ไฟคือบ่ดับยังปั่นอยู่ เปิดหม้องใดไว้อีกน้อบาดนี้ โอ๊ย ใช่ล่ะ ยังหายาก อื้อ วาล์วนี่บ่ปิดมันก็ยังดังอยู่สงสัยคุณลุงบ่ บ่ได้อั่นปิดน้ำก๊อกใดบุ ตาเพิ่นบ่ได้ปิดน้ำก๊อกใดบุมันละดังวึ่งๆน้ำก็สิไหลถิ้มเบิดนั่นติ พรุ่งนี้ต้องรีบปั่นน้ำขึ้นใส่ถัง ให้เต็มไว้ ปั่นจากโซลาร์เซลล์หวังว่าจะมีแดดเด้อ หวังว่าจะมีแดด